Camry ใหม่ ดีไซน์ใหม่ด้านหน้าดีไซน์ Hammerhead แต่ว่าแต่ละเกรดรุ่นมีอะไรแตกต่างกันบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะละเอียดกันครับ สวัสดีครับ มาพบกับเซลเคนะครับ วันนี้จะพาไปเจาะละเอียด Camry ดีไซน์ใหม่ของเรานะครับ Camry เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับ ด้านหลังภายในนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้แล้วว่า เอ๊ะ แล้วมันเปลี่ยนกันแตกต่างอย่างไรบ้างแต่ละเกรดรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมทุกรุ่นทุกเกรดทุกสีเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ เอช วี Smart กันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Camry นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าครับทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เรียกว่าดีไซน์ Hammerhead นะครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ แต่ตรงนี้ครับกระจังหน้าตอนบนนะครับ ตอนบนจะเป็นสีดำวัสดุนะครับ แล้วก็จะไม่มีกล้องนะครับ จะเรียบเรียบไปนะครับ ส่วนกระจังหน้าตอนล่างนะครับ เป็นตะแกรงแบบลายเพชรนะครับเหมือนกันแต่ว่าต่างตรงที่สีครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำวัสดุ ตรงนี้เนี่ยจะให้เรื่องของความทนทานเรื่องของการดูแลที่ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นช่องนะครับระบายลม Camry รุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบ แอล อี ดี พิเศษครับ ซึ่งจะมีความสว่างนะครับมาก อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดีไซน์ใหม่จะเป็นสีเงิน ขนาดยางนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สองหนึ่งห้าห้าห้า นะครับ ขอบ สิบเจ็ด อันนี้รุ่น Smart รุ่นเริ่มต้นนะครับ ต่อมาครับที่กระจกมองข้าง ตัวนี้จะไม่มีกล้องด้านล่างให้ แล้วก็ด้านบนครับ ด้านบน ด้านบนเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบ standard นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Smart นะครับ แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามจะไม่มี ตัวนี้จะฝังรวมกับไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับของรุ่น Smart เดี๋ยวเราไปดูรุ่นพรีเมียมกันต่อเลยครับ และเราก็มาต่อที่รุ่น เอช อี วี Premium นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ครับกระจังหน้าตอนบนครับ จะมีกล้องมองรอบคันนะครับ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้รุ่นพรีเมียมเนี่ยจะมีระบบกล้องมองรอบคันนะครับ หรือว่า Panoramic View นะครับ มีที่กระจกมองข้าง มีที่ด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่รับสัญญาณของเซนเรดาร์นะครับของ Toyota Safety Sense นะครับ กระจังหน้าตอนล่างนะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่น Smart ที่ผมแนะนำเลย เป็นตะแกรงตะแกรงแบบเพชรนะครับ แล้วก็เป็นสีดำวัสดุ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างครับ ตัวนี้จะให้ขนาดล้อแม็กที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นขนาด สิบแปด หน้ายางอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ครับ เป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำปัดเงานะครับ เป็น two-tone ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่เลยล่าสุดของ Camry นะครับ ต่อมาครับที่กระจกมองข้างครับที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีกล้องที่กระจกมองข้างเพิ่มขึ้นมา ในส่วนของ กระจกด้านหน้าครับตัวนี้มีระบบ กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าด้วยนะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็หลังคาครับตรงนี้จะเป็นแบบ panoramic นะครับแล้วก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นนะครับด้วยเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับก็สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรุ่น Premium Luxury กันต่อเลยครับและรุ่นต่อมานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ Premium Luxury นะครับเช่นเดียวกันครับดีไซน์ด้านหน้านะครับออกแบบเหมือนกันเลยนะครับไฟหน้านะครับตรงนี้ครับเริ่มมีความแตกต่างนะครับกระจังหน้าตอนบนเป็นรูปทรงเดียวกันนะแต่ว่าจะเป็นสีดำแบบ piano black นะครับสีดำเงาแล้วก็มีกล้องมองรอบคันเหมือนกันนะครับขยับมาด้านล่างครับตรงนี้จะเป็นกระจังหน้านะครับรูปตะแกรงลายเพชรแต่ว่ามีความพิเศษครับตัวนี้ทำเป็นสีเมทัลลิกสีดูแบบ หรูหราขึ้นนะครับดูดูสวยขึ้นต่อมาครับในเรื่องของล้อแม็กนะครับล้อแม็กตรงนี้ ก็จะเป็นขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับเป็นลายเดียวกับรุ่นพรีเมียมเลยนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาครับจะมีกล้องที่กระจกมองข้างเหมือนกันแล้วก็ด้านบนครับ หลังคาครับและก็เสาอากาศทีนี้หลายๆท่านฟังไปเดี๋ยวอาจจะงงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสรุปออปชั่นเด่นๆในแต่ละเกรดรุ่นให้ฟังครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับถ้าสำหรับเวลาเราดู Camry นะครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยรุ่น Smart เนี่ยจะดูจากกระจังหน้าและก็หลังคาครับซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Smart และก็ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับส่วนรุ่นของพรีเมียมและก็ Premium Luxury เนี่ยถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับก็คือต่างที่กระจังหน้าตอนล่างและก็ตอนบนนะครับที่เหลือจะคล้ายๆกันครับหลังคาล้อแม็กกระจกมองข้างนะครับเพราะนั้นครับดูกันง่ายๆครับถ้าต้องการดูไฮบริด Smart นะครับดูที่กระจังหน้าและก็หลังคาถ้าต้องการดูพรีเมียมครับก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีดำถ้าเป็น Premium Luxury จะเป็นกระจังหน้าแบบสีเทาเมทัลลิกครับอันนี้คือการดูจากภายนอกง่ายๆครับในการแบ่งเกรดรุ่นของ Camry ครับเราแนะนำไปแล้วนะครับทั้งสามเกรดและสามสีนะครับ Camry มีจำหน่ายทั้งหมดสี่สีนะครับยังมีอีกหนึ่งสีครับที่ผมจะแนะนำครับนี่ครับ Cement Grey ครับเป็นสีใหม่นะครับซึ่งเอามาใส่ใน Camry ครั้งแรกเลยนะครับสีนี้เนี่ยเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายมากตอนนี้นะครับให้ความสปอร์ตและก็ดุดันและก็ดูพรีเมียมนะครับดูเท่ดูสปอร์ตสำหรับสีภายนอกนะครับทั้งหมดสี่สีก็พาชมกันครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในในแต่ละเกรดรุ่นกันนะครับและนี่คือภายในของรุ่น เอช วี Smart นะครับภายในรุ่นนี้ครับจะเลือกได้สีเดียวครับสีดำภายในสีดำเรามาดูที่หน้าจอก่อนเลยครับหน้าจอตัวนี้เป็นขนาดใหม่ครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับแล้วก็เป็นดีไซน์แบบสีดำ piano black ครับไล่ไปกับแผงคอนโซลด้านหน้าและก็ตัดด้วยแถบเมทัลลิกนะครับก็ดูสปอร์ตและก็พรีเมียมมากเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษครับตรงนี้ผมจะพยายามให้กล้องซูมให้ดูนะตรงปุ่มกดต่างๆครับตรงช่องตรงนี้ครับตรงนี้นะครับจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับหรือว่าสี gun metallic นะครับตรงนี้จะตกแต่งด้วยด้วยแถบสีเทาเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตรงแผงข้างประตูนะครับตรงนี้แล้วก็ตัดด้วยแถบ เดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงแถบประตูครับก็จะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกครับ อันนี้เป็นภายในของตัว เอช วี Smart นะครับ แล้วก็ที่หน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ ตัว เอ็ม ไอ ดี ครับ Multi Information Display นะครับ แสดงข้อมูลจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วครับ ซึ่งจะต่างจากรุ่นพรีเมียมและก็รุ่น Premium Luxury พวงมาลัยครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ เป็นฟังก์ชันอย่างนี้นะครับ ตัวเบาะครับ ก็จะเป็นหนัง นะครับ แล้วก็หนังสังเคราะห์ นะครับ ตรงนี้เป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็เจาะรูระบายความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรุ่นพรีเมียมกันนะครับ เรามาอยู่ในรุ่น เอช วี Premium แล้วนะครับ อันนี้เป็นเกรดกลางนะครับ เรามาดูกันว่าจะแตกต่างจากตัว Smart เยอะไหมนะครับ ก็หน้าจอก่อนเลยครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกันนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย แล้วก็ Android นะครับ ตกแต่งด้วยแถบสีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็ตัดกับแถบเมทัลลิกนะครับ ตรงนี้คอนโซลเนี่ย Camry เนี่ยจะมีความปราณีตนะครับ ตัวนี้จะบุวัสดุแบบนุ่มด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วศีรษะ ฟาดไปกับตัวคอนโซลก็จะช่วยซับแรงกระแทกให้ อันนี้มีทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ครับ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นตรงฐานเกียร์นะครับ จะเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ ต่างจากรุ่น Smart นะครับ เมื่อกี้รุ่น Smart เนี่ยจะเป็นแบบสีกันเมทัลลิกนะครับ ตรงนี้ นะครับนี่มันก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งนะครับ แล้วก็ Wireless Charger นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ สิบห้า วัตต์นะครับ มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ หน้าจอครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม ครับ ซึ่งจะใหญ่กว่ารุ่น Smart ครับ นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ตัวเบาะครับ ตัวเบาะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงคล้ายๆกันนะครับ ต่างที่วัสดุครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Smooth Leather ครับ จะมีความนุ่มนวลกว่านะครับ ส่วนเรื่องการปรับเนี่ยตัว Smart และก็พรีเมียมเนี่ย คนขับเนี่ยจะปรับ แปด ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะปรับ สี่ ทิศทาง เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ แล้วก็เรามาดูความต่างอีกหนึ่งอย่างครับ ที่ต่างจากรุ่น Smart ครับ หลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเปิดได้นะครับ เป็น Panoramic Roof นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดให้ดูนะครับ มีม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็ หลังคาด้านบนนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เป็นแบบเปิดได้ ยกทั้งบานเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันของรุ่น เอช วี Premium นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Premium Luxury กันนะครับ ว่าจะมีความเป็น Luxury ขนาดไหน ตอนนี้เรามาอยู่ในรุ่น เอช วี Premium Luxury นะครับ รุ่นท็อปสุดของเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หน้าจอครับ อ่า ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto นะครับ และก็ตกแต่งด้วย Piano Black สีดำนะครับ เป็นแนวเดียวกับคอนโซลด้านหน้าเลย แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะครับ ก็ให้ทั้งความหรูหรา Premium Luxury นะครับ และก็อีกหนึ่งความพิเศษครับ ลำโพงครับ รุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับลำโพง เจ บี แอล นะครับ เก้า ตำแหน่งนะครับ ก็จะให้ในเรื่องของความละเอียดของเสียงครับ ความสุนทรี และก็มีเทคโนโลยีที่ประหยัดไฟด้วยนะครับ ต่างจากรุ่น Smart แล้วก็พรีเมียมนะครับ จะเป็นลำโพง หก ตำแหน่งธรรมดานะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ครับ หน้าจอครับ หน้าจอตรงนี้มีความพิเศษยังไงก็จะเป็นขนาดเท่ากันครับ สิบสองจุดสาม แต่ว่ามีระบบ เอช ยู ดี นะครับ ระบบโชว์ความเร็วที่กระจกบังลมหน้านะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้ดูนะครับ แล้วก็พวงมาลัยครับ เป็นหุ้มหนังแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันครับ แต่มีความพิเศษครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องให้ดูนะ ตริง นี่นะครับ เบาะก็เลื่อนออกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ครับจะมีความพิเศษครับ เรื่องของตัวเบาะนะครับ จะมีระบบเนี่ยเลื่อนเข้าออกอัตโนมัติเมื่อเราออกจากห้องโดยสารเพื่อความสะดวกครับ พวงมาลัยก็จะปรับให้และเบาะก็จะเลื่อนออกให้ เดี๋ยวผมจะให้อีกดูอีกหนึ่งระบบนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเป่าลมเย็นที่เบาะนะครับ ตัวนี้เป็น Seat Ventilator นะครับ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ และก็อีกหนึ่งระบบครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาที่กระจกตรงนี้ครับ นี่ จะมี เลขคำว่าเซตนะครับ และก็ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Memory Set ครับ จะเซตค่าระหว่างพวงมาลัยเบาะและก็กระจกมองข้างนะครับ ให้เหมาะสำหรับผู้ขับขี่แต่ละท่านครับ ตรงนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ครับ เวลาเราสตาร์ทรถก็จะมีการปรับเบาะปรับพวงมาลัยให้ตามค่าเดิมที่เราเซตไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีใน Camry Premium Luxury นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับในเรื่องของการตกแต่งครับจะคล้ายๆกับตัว Premium ครับ ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black แล้วก็ที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ หัวเกียร์ก็จะมีการตกแต่งเป็นสี metallic นะครับ ส่วนเรื่องของเบาะครับก็เป็น smooth leather เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้จะมีความพิเศษก็คือฝั่งผู้โดยสารนะครับจะปรับได้แปดทิศทางครับ แล้วก็มีที่ปรับด้านข้างตรงนี้ครับ ฝั่งผู้โดยสารที่เบาะด้านข้างตรงนี้จะปรับได้นะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้ดูนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็มีไว้ทำไมครับ ก็เวลาสมมุติว่าเราส่งมีผู้โดยสารนั่งอยู่นะครับหนึ่งคน พอลงไปปุ๊บ เราจะไปรับเพื่อนอีกคนนึง แล้วแบบเพื่อนขายาวมาก เราต้องการปรับเบาะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เป็นอีกหนึ่ง option อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยที่จะแนะนำนะครับ ก็รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นท็อป ก็จะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Roof นะครับ พร้อมม่านแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับรุ่นพรีเมียมครับ ออปชันก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ก็สวยงามครับ อรรถประโยชน์นะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันเบาะหลังกันครับว่ายังมีความพิเศษอะไรอีกครับ และเราก็มานั่งอยู่ด้านหลังในรุ่น Premium Luxury นะครับ อ่ะ มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นนะครับ แผงควบคุมนะครับ แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็พร้อมเป็นที่เท้าแขนนะครับ ตัวนี้จะนุ่มมากนะครับ เป็นวัสดุแบบ smooth leather นะครับ ถ้าผมกดตรงนี้ออกมาครับ จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ สามารถทำอะไรได้บ้างครับ ก็จะเป็นแผงควบคุมสำหรับผู้นั่งด้านหลังครับ สามารถปรับเบาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาครับ เบาะจะปรับเอนได้หนึ่งระดับนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับที่เบาะหลังสามารถปรับเอนได้นะครับ Camry Premium Luxury นะครับอ่ะตรงนี้ปรับเอนครับ สามารถปรับควบคุมเบาะได้นะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์ครับตรงนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นมีความพิเศษครับ ปรับได้สามโซนนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ถ้าเป็นพรีเมียมกับ Smart เนี่ยจะปรับได้สองโซนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องเสียงครับ ปรับ volume ครับ ปรับจูนช่องได้ แล้วก็โหมดต่างๆ สามารถปรับม่านได้ด้วยนะครับ ม่านด้านหลังครับเป็นไฟฟ้าครับ ตัวนี้มีทุกรุ่น นะครับ ม่านหลังเป็นไฟฟ้า แล้วก็มีม่านด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นมาตรฐานทุกรุ่นเลย นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ที่ตัวเบาะครับ ตรงนี้ที่หมอนหมอนด้านหลังนะครับ จะเป็นทรงแม็กกี้เมาส์นะครับ จะช่วยในเรื่องของเวลาเราพิงแล้วจะดูโอบกระชับนะครับ แล้วก็ให้การพักผ่อนที่มีความผ่อนคลายที่พิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชั่นหลักๆของตัว Camry Premium Luxury นะครับ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับ ISOFIX นะครับ แล้วก็ไฟนะครับส่องสว่างด้านหลังเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟแบบ ตัวนี้ครับ ไฟแบบ ส่องสว่างนะครับ เป็น Ambient Light นะครับ ตัวนี้ ให้กล้องซูมเข้ามานะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Camry อะครับ ด้านหลังเนี่ยส่วนมากจะให้ในเรื่องของความสะดวกสบาย การนั่ง การผ่อนคลายนะครับ เป็นรถที่มีจุดขาย segment เนี้ย เป็นที่นิยมของลูกค้าซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าซื้อมาต้องการนั่งรถที่สบาย นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ตอบโจทย์นะครับ อรรถประโยชน์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกอีกทีนึงครับว่าออปชั่นต่างๆ มีอะไรเด่นๆ ในแต่ละรุ่นจะได้ไม่งงกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังตัดสินใจนะครับ หรือว่าอยากรู้ว่าควรจะเลือก Camry รุ่นไหนดีนะครับสำหรับผมนะครับ Camry รุ่น Smart นะครับตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับถ้าพูดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ Camry เนี่ยจัดมาให้เหมือนกันทุกเกรดรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี วี เอส ซี ที อาร์ ซี แฮก นะครับ และก็ระบบความปลอดภัยระดับพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitor อาร์ ซี ที เอ พี เค เอส บี ต่างๆ และก็ Toyota Safety Sense นะครับ Toyota จัดมาให้ครบเลยนะครับ ทุกเกรดรุ่น ทีนี้รุ่นนี้ได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้านะครับ ดูโดดเด่นและก็ล้ำสมัย ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบมาตรฐานนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบหลังคาแบบ panoramic นะครับ ก็จะเป็น standard นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเครื่องเสียงขนาด สิบสองจุดสาม นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ถุงลม เจ็ด ลูก แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ก็ราคา เหมาะสมพร้อมใช้งานนะครับ ราคาเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นพรีเมียมกันนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยครับ จัดมาให้เต็มเหมือนกันทุกเกรดรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยด้านหน้านะครับก็ จะเหมือนกันเลยนะครับ มีกล้องขึ้นมานะครับ กล้องรอบคันนะครับ ระบบ Panoramic View นะครับ แล้วก็ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นะครับ ตัวนี้ล้อจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ หลังคาครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบหลังคา panoramic นะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนภายในนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้รุ่น Smart เนี่ยจะเป็นแบบสีเทาๆ grey metallic นะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับ หน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษครับ หน้าจอที่ เอ็ม ไอ ดี ตรงตรงพวงมาลัยครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ สิบสองจุดสาม ก็สำหรับรุ่นพรีเมียมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต้องการในเรื่องของความคลาสสิก ต้องการหลังคาแบบ panoramic roof นะครับ ต้องการออปชันที่มากขึ้นมาครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็สามารถจับต้องได้ครับ ต่อมาครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มที่ต้องการออปชันแบบสุด และก็เทคโนโลยีแบบเพียบพร้อมทุกอย่างครบเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Premium Luxury ของเรานะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยด้วยความพิเศษเลยด้านหน้าเนี่ยดีไซน์เหมือนกันครับ แต่มีความลงรายละเอียดครับ กระจังหน้านะครับ สีดำขัดเงา กระจังหน้าตรงนี้ตอนล่างนะครับ จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ หลังคามาพร้อมกับ panoramic roof นะครับ มีระบบ เอช ยู ดี นะครับ โชว์ที่กระจกบังลมตรงนี้ครับ โชว์ความเร็วที่กระจกบังลม นะครับ แล้วก็ ข้างในครับหลักๆเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของเบาะหลังปรับไฟฟ้านะครับ แผงควบคุมดิจิตอลที่ด้านหลังนะครับ ระบบ Seat Ventilator นะครับ เป่าเย็นที่เบาะนะครับ ระบบ Memory Seat ครับ ควบคุมตำแหน่งการคนขับนะครับ ระบบเลื่อนเข้าออกขณะรถจอดนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยทั้งหมดครบเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า Full Option นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเน้นเลยครับในเรื่องของออปชันเรื่องของความสุดของรถนะครับ ตัวนี้อย่างที่คอนเซปต์ของ Camry เลยครับ Sedan to the Core นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาชมกันได้นะครับ Camry เรามีให้โชว์ทุกเกรดรุ่นทุกสีเลยนะครับวันนี้ก็วันนี้นะครับก็พาชมทุกเกรดรุ่นทุกสีเลยนะครับ และก็ดีไซน์ภายนอกภายในนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังมองหา Camry และก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจสามารถติดต่อที่ K.Motors ทุกสาขาได้เลยนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors ครับ หากใครชื่นชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ